เจียมใจน้องคนเครื่องไฟรับจ้าง เดินทางรับงานที่จางใกล้ไกล
ทีมงานกฤษณะซาวด์บริการเครื่องไฟขยายเสียงในงานพิธีต่างๆด้วยระบบเสียงที่หนักแน่นคมชัดไม่แพ้บริการใดๆทั้งสิ้น นอกจากนี้ทีมงานของเรายังมีไฟแสงสีประดับงานของท่านให้เจ้าภาพชื่นอกชื่นใจไปงานไหนเจ้าภาพถูกใจงานนั้นเมื่อท่านติดต่อเราทีมงานกฤษณะซาวด์สนใจติดต่อได้ที่หมู่ที่เจ็ดบ้านน้ำอ่าง หรือที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า หก สี่ สี่ ศูนย์ เก้า เจ็ด สี่ หรือ ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า หนึ่ง หก แปด สี่ ห้า หก รับรองไม่ผิดหวังงานของท่านจะสนุกสนานอลังการยิ่งใหญ่ไม่ว่าจะเป็นงานบุญงานบวชต้องการเครื่องไฟขยายเสียงที่มาตรฐานให้นึกถึงทีมงานกฤษณะซาวด์
ขอมอบเพลงนี้ ให้แม่ครัวทุกคน